บอโรกระต่าย
อ่ะมีกระต่ายเหรอ
อืม
กระ ปันนี้
ใช่
ปันนี้
ใช่ ยายขา สวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนูจะมายืมกระต่ายขูดมะพร้าว
อ๋อมีกระต่ายค่ะจริงๆมีค่ะ
แม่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 มีผ้าถุงไหม ผ้าถุงเก่าๆจูดี้คิดว่ามันนี่
อ๋อ โอ้
เป็นครับแม่
อันนี้อันนี้กระต่ายไหมครับโอ้
ครับ
โอ
ขอบคุณค่
้
ยายค่ะขอบคุณมากนะคะ
ะ
ระวังระวัง ขอบคุณค่ะ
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 กระต่ายขูดมะพร้าวใช่ไหม
อ๋อ
แล้วมันมีหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังที่ดังมากๆอ่ะชื่อแม่เบี้ย
แม่เบี้ย
เออแล้วจูดี้จะเป็นแม่เบี้ยนะ
อ๋อ โอเค
จูดี้จะเป็นนางเอกนะ
โอเค
แล้วพี่จองเป็นพระเอก
อ่
อ่า
แล้ว
า
เขาเขาเล่นเป็นอะไร
นะ เป็น director
อ่า
เป็นผู้กำกับ
อ่าอ่าคนคาเม
คาเมรา
เอออ่ะ
รากล้องโอเค
อ๋อ นั่งเร็ว
เก่งมาก
แต่อันนี้เมืองเกาหลี
ที่นี่ค่าค่า พึ่ง
หัวอันนี้หัวเหรอ
โอ้หัว
แต่หัว เมืองกลัว
ใช่ระวังนะนี่
โอ้
เล่นช่วยจูดี้หน่อย
ไปไปโอ้
โอ
โบราณสไต้ล์ อ๋อเมเบีย
เออแม่เบี้ยอ่ะหมุนหมุนตรงนี้
โอ้ น่ารัก
อ๋อ
โอเค
พอเร็ว
สวยไหม
โอ้สวยมาก
เร็วเร็วพี่จ้องเป็นเป็น
คุณมะพร้าว พี่จอมเป็นพระเอก
ได้
สองคนเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่ มาเจอกันจูดี้ขูดมะพร้าวกับกระต่าย
อ๋อ
จูดี้นั่งที่กระต่ายและพี่จองชอบจูดี้
อ๋อ
อ่าเข้าใจเข้า
อ่าอ่าชอบคนเดียว
ชอบคนเดียว
เข้าใจเข้าใจ
ดีๆนะ
อ๋อ
โอ้
โอ้เสียโอ้น้ำน้ำโอ้
ระวังมือนะ
โอ
โอ้
เร็วจบเหรอ
ว้าว
มานี่ถือกระต่ายมานี่
อ่าชุดหนัง
อ่า
นั่ง
อ๋อ หนังที่นี่
วางใช่นั่งที่นี่
อ่าเหมือนสองคนมาฮันนีมูนที่นี่
มาเทมูนเหมือนเป็นแฟนกัน
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่ากระต่าย แล้วก็นั่งอย่างนี้
อ่า
เออ
อ๋อหนังแบบนี้เหรอ
เออ แล้วก็ขูดมะพร้าว
อ๋อ
พี่จองเป็นพระเอกนี่เป็นมะหมี่
มามี่
นี่
อ่า
นี่เห็นไหม
มันมะพร้าวสับ
เออ
อ่า โอ้ผู้หญิงสวยกำลังทำมะพร้าว
แล้วพี่จองก็ถามว่าทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับ
มะพร้าวเพิ่งเด็ดมาจากต้นหลังบ้าน อร่อยมาก
อืมคนสวยให้มะพร้าวอร่อยกว่า
ในหนังเป็นอย่างนี้เลย
อ่
อืม
ในมูฟวี่เป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้
า
เปลี่ยน
หัวเราะอะไรอะไรหัวเราะอะไร
โอเคผม เออ ผมช่วย
ช่วยเหรอมามา
เออช่วยนะ
อ่ะ
ผู้หญิงพา
อ่ะ
อันนี้ต้อง
ทำ เออ
ทำผู้ชาย
เออ
รู้ไหมทำอย่างไร
อ่านั่งอย่างนี้เหรอ
เออนั่นอย่างนี้ใช่ พี่แคฟูนะ
อืม อืม โอ้ อ่า อย่างนี้
ฮะ
ใช่ไหม
ไม่มีอะไร
แล้วพี่จองไม่ดูตอนที่ทำอ่ะ
อ่า
ระวังโดนมือพี่จองอันตรายนะ
โอ้ ผู้หญิงแข็งแรงมาก เข้าใจแล้ว
แต่ไม่มีอะไรเลย
มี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  อ่า
พี่จองเก่งนะจริงๆอ่ะ พี่จองเก่งมาก
ใช่
อืม
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
อ๋อโอเคอยากลอง
ลองลองลอง
อ่า มัสเพนเลย
น่าซีเรียสมาก
จริงๆมะหมี่เป็นอย่างนี้ นี่มูวี่
อ๋อแบบนี้
เออ
อ๋ออยากเห็น
อ่า
อ๋อ
จูดี้เหมือนไหม
ไม่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
คนนี้สวยมากอ่าเร็วคนนี้สวยจูดี้สวยก็สวยนะ
ก็สวยหรือสวย
อ่า สวยมาก
จูดี้กับมะหมี่ใครสวยกว่า
มามี อ่ะพูดผมพูดโกหกไม่ได
อ๋อใช่
้
เห็นด้วย
เออ อ่ะแต่
งั้นเปลี่ยนชุดแล้วไม่ใส่แล้ว
อ่ะอ่ะ
ทำไมจูดี้อยู่นี่
นี่มะหมี่ไม่ใช่จูดี้นั้น
อ๋อ
นี่จูจูดี้
นั้นมะหมี่ไม่ใช่จูดี้เหมือนเหรอ
อ๋อใช่
เออตาถึง
โอเคไหมต้องพูดแบบนี้
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ
มันจะนานเลย
พี่จองพูดผิดต้องทำงานเยอะ
ต้องทำงานหนัก
แปลว่าต้องขอโทษใช่ไหม
อืม
ใช่
ไม่ต้องขอโทษจูดี้สวยที่สุด
บอกว่าจูดี้ โอเค
อืมที่ บ้านนี้
ก็มีแค่แม่เจริญกับจูดี้จูดี้จะไม่สวยได้ยังไง
คนเล่นช่วย
ช่วย
เออ
แม่เจริญเจ็ดสิบกับกูกูเนี่ยใครสวยกว่ากัน
ปกติเวลา เขาเล่นซื้อกินข้าวหลาม ทุกคน ทำข้าวหลามแบบนี้เหรอ
เออถึงบอกไงมันง่ายไหมล่ะ